สวัสดีครับวันนี้พบกับชากี้บอยเกมเมอร์นะฮะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Agar.io กันนะครับเป็น part ที่สองนะครับ แล้ววันนี้เราก็ไม่ได้เล่นเกม Agar.io ปกตินะครับเราจะเล่นแบบ จะเรียกว่าอะไรเรียกว่าโปรก็ได้นะครับมันก็ไม่ใช่โปรนะครับ นะครับ นะครับ นี่กดตรงหุ่นยนต์นะครับมันก็ ก็ดีแค่ตรงซูมนะครับมันซูมขึ้นสูงมา มันก็หายเจ็บคอแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่หายสนิทนะครับก็เสียงแหบๆเลยนะครับ วันนี้ว่างนะครับไม่ได้ว่างนะรีบนะครับแปดโมงได้ไปธุระนะครับ ก็รีบมาอัด รีบมาอัดคลิป ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like ให้ด้วยนะครับกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เอาค้างหลุดแน่นอนนะ ค้างนะครับ หลุดนะครับ นะครับที่ ที่รีวิวไปนี่ครับนี่โปรแกรมนี้ครับ X Mode Game นะครับ เราต้องเข้าเกมก่อนครับต้องเข้าเกมก่อนแล้วค่อยเริ่มเกมนะครับ ที่มันหลุดบ่อยๆเราต้องรีบูตเครื่องใหม่แล้วค่อยเล่นนะครับ ครับเข้าเกมไปเลย อ้าวโอ้กระตุก กระตุกนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับที่มันกระตุกนะครับ งั้นผมจะขอซุ่มก่อนนะครับซุ่ม แล้วก็เปิด X Mode Game นะครับ นี่ครับ แล้วก็รอสักครู่ นะครับจะสูงขึ้นอย่างนี้นะครับ ออกมาก็เจอตัวใหญ่เลย ก็กระตุกจัง นะครับนี่ก็เป็น part ที่สองนะครับก็ รีบนะครับ ก็อยากจะอัดนะครับเดี๋ยวมาจากธุระจะอัดเป็น part ที่สามนะครับเฉพาะเกมนี้นะครับ เกม Minecraft เอาไว้ก่อนนะครับเราจะรีวิว mod ไว้ทีหลังนะครับ ผมเพิ่งเปิด channel ใหม่นะครับ ก็ยังไม่มีคนกดติดตามนะครับ sub ก็ยังไม่มีสัก sub เลยนะครับ ก็รบกวนกดให้ผมด้วยนะครับกดทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Like แชร์ sub อะไรก็กดไปเถอะครับที่คุณกดได้นะครับ แต่ขออย่างเดียวคุณต้องกด Subscribe ให้ผมนะครับ ผมอาจจะรีวิวไม่ค่อยสนุกไม่เก่งนะครับ ผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ช่วงนี้ก็เจ็บคอนิดๆนะครับ เป็นหวัดนะครับ อากาศหนาวนะครับ หนาว ว่าไง มาดิ มาดิ เชี่ยอะไรมันรวมมันต้องกินเราแน่นอนเลย เชื่อไหม ไอ้ไอ้ใหญ่อย่าเพิ่งเข้ามา อือหือ เอาฮาๆนะครับเป็น part นี้นะ หวังว่าจะมีคนใจบุญให้เรานะครับ หลุดนะครับ งั้นก็ ไว้ให้ผมอาจากธุระก่อนนะครับ เราค่อยมา part ใหม่นะครับ part หน้าเราจะเอาที่หนึ่งนะครับ part นี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บาย